BOXG Movie ภูมิใจเสนอซีรีส์ซอมบี้ภาคแยกจาก The Walking Dead World Beyond เป็นเหตุการณ์ที่เกิดในช่วง 10 ปี หลังจากเกิดซอมบี้แพร่ระบาด เรื่องราวการผจญภัยของกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ ที่กำลังเป็นอนาคตของมนุษย์จะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับ
จากเหตุการณ์เดิมตอนที่แล้ว พวกโฮปได้เจอกับชายวัยรุ่นปริศนา เขาบอกให้พวกโฮปหยุดอยู่ตรงนั้นอย่าเข้ามา พวกเขาก็เจรจากันครับ ชายคนนั้นก็บอกว่าวางอาวุธลงแล้วมาคุยกันดีไหม
Nope.
ระหว่างนั้นฟิลิกได้โผล่มาจากด้านหลัง และนำอาวุธจี้ไอ้หน้าหล่อเอาไว้ ทิ้งอาวุธซะไซรัสกับอาลตันไปสำรวจสิว่ามีพวกมันอีกไหมไอ้หน้าหล่อก็ต้องยอมจำนนครับ ปรากฏว่าไอ้หน้าหล่อมาคนเดียว มาแบบตัวเปล่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยเลย ชายคนนี้มีชื่อว่าเพอร์ซี่ครับ สภาพแบบนี้น่าจะอดอยากมาหลายวันแล้วไอริสก็ให้เพอร์ซี่ได้กินข้าว ระหว่างกินไปเพอร์ซี่ก็เล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกปล้นรถบรรทุกกับข้าวของไป จากคนที่ชื่อไมค์กับโทนี่ เพอร์ซี่ก็บอกอีกว่าข้างหน้านี้มีเมือง พวกเขาไปที่นั่น ฉันจะไปเอาของของฉันคืน เพอร์ซี่ก็เหมือนจะเข้ากับทุกคนได้ดีครับ ยกเว้นแต่คนนี้ไซรัส ไซรัสไม่ชอบขี้หน้าเพอร์ซี่ครับ เพราะว่ามันหล่อเกินไป ไซรัสก็มาปรึกษาฟิลิกว่าให้แบ่งอาหารให้กับมันดีไหม มันจะได้ไปไกลๆเลย ไอริสเลยเสนอว่าถ้าพวกเราช่วยนายเอารถคืนมาได้ นายต้องไปส่งพวกเรานะ เพอร์ซี่เลยยอมตกลง พวกเขามุ่งหน้าไปยังเมืองครับ โฮปก็คุยกับอาลตันเรื่องของแม่อาลตัน โฮปเลยขอยืมหนังสือที่แม่ของอาลตันแต่งเอาไปอ่านเพื่อแลกกับการที่เธอจะช่วยให้เขาเขียนหนังสือให้จบ ไอริสกับเพอร์ซี่ก็ดูคุยกันถูกคอครับ ไซรัสนี่หน้างอไปเลย ฟิลิกก็ปลอบใจไซรัสว่าเราครอบครองคนที่ชอบไว้ไม่ได้ตลอดหรอก
Nope.
พวกเขาเดินทางมาถึงในเมืองแล้ว แล้วก็เจอกับรถบรรทุกตามที่เพอร์ซี่บอก พวกเขาได้ย่องเข้าไปดูรถ แต่ก็ต้องเจอกับศพของโทนี่ที่ถูกยิง พวกเขาก็ช่วยกันหามศพโทนี่ลงจากรถ แต่กุญแจไม่ได้อยู่ที่นี่ จะต่อสายตรงสายไฟก็ถูกกั้นไว้ เลยไม่สามารถขโมยรถออกมาได้ เพอร์ซี่ก็บอกว่าเขาจะไปเอารถของเขาคืน เพอร์ซี่กับฟิลิกได้เข้าไปในอาคารเพื่อไปเอากุญแจรถคืน พวกเขาได้แยกกันหาตัวไมค์ไอริสก็บอกกับไซรัสว่ารออยู่นี่นะ ฉันจะไปช่วยพวกเขา ไซรัสเลยแนะนำให้ไอริสเข้าไปด้านหลังสิ ข้างหน้าพวกเขาไม่ให้เธอเข้าหรอก พอไอริสเข้าไปทางด้านหลังก็เจอเข้ากับเพอร์ซี่ที่แยกกับฟิลิก ทั้งสองได้ขึ้นไปชั้น2เพื่อหาตัวไมค์แต่ตอนนี้พวกเขาเจอกุญแจแล้ว พวกเขาได้ยินเสียงเหมือนคนอาบน้ำและดูเหมือนว่าไมค์กำลังอาบน้ำอยู่ พวกเขาได้แอบเข้าไปหยิบกุญแจ ระหว่างทางกลับเพอร์ซี่ได้เห็นกระเป๋าของเขา เพอร์ซี่ได้บอกไอริสว่าให้นำกุญแจรถไปก่อนเลยนะ และให้ฟิลิกสตาร์ทรถรอได้เลย ฉันจะกลับไปเอากระเป๋าของฉัน ไอริสรีบวิ่งลงมาเพื่อจะเอากุญแจรถไปให้ฟิลิก แต่เสียงปืนก็ดังขึ้น ไอริสได้กลับขึ้นไปดูเพอร์ซี่ เขาเปิดเข้าไปดู แต่ก็ไม่พบตัวเพอร์ซี่ ในห้องน้ำที่มีเสียงเหมือนไม้อาบน้ำก็เป็นซอมบี้ เพอร์ซี่ได้วิ่งออกไปทางหน้าต่าง ลุงโทนี่ที่ถูกยิงก็ฟื้นขึ้นมาแล้วครับ แอบหยิบกระเป๋าของพวกเขาและสตาร์ทรถบรรทุกหนี เพอร์ซี่ได้กระโดดลงจากตึกและวิ่งขึ้นรถบรรทุกไป ไอริสได้วิ่งตามก็ตกลงไปในถังขยะ ซึ่งในถังขยะนั้นก็มีซอมบี้อยู่ด้วย เธอจึงตะโกนให้เพื่อนๆมาช่วย ตอนนี้ซอมบี้กำลังจะกินเขาแล้ว เพอร์ซี่ก็กลับมาช่วยเธอ และพาพวกเขาขึ้นรถบรรทุกไปด้วยกัน เพอร์ซี่ก็ยอมรับว่าพวกเขาปล้นนะ แต่ก็กลับใจ เพราะเพอร์ซี่กับลุงโทนี่ได้ปล้นมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ใช้แผนนี้แหละปล้น แต่ทุกคนที่ได้ยินเสียงปืนก็มักจะวิ่งหนี ต่างจากไอริสที่กลับขึ้นไปช่วย ลุงโทนี่เคยเป็นนักมายากลมาก่อน เขาได้คุยกับฟิลิก ลุงโทนี่ก็ถามฟิลิกว่า ฉันอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับไอ้สามห่วงสัญลักษณ์บนเสื้อคุณ ฟิลิกก็ตอบไปว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของมหาลัยที่พวกเราอาศัยอยู่ ลุงก็บอกว่าอย่ามาโกหกกับพวกต้มตุ๋นเลย ผีย่อมเห็นผีอยู่แล้ว ลุงโทนี่ก็เลยลอกสติกเกอร์ที่รถบรรทุกให้ดู ปรากฏว่ามันเป็นสามห่วง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับเสื้อของฟิลิก และบอกว่าผมเคยเห็นฮอที่มีสัญลักษณ์แบบนี้บินขึ้นอยู่ เราเจอลายแทงปั๊มน้ำมันที่พวกนั้นเอาซ่อนไว้ ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับพวกเรามาก โทนี่บอกว่าฟิลิกไม่ใช่พวกนั้นแน่นอน แค่การแต่งตัวก็ไม่เหมือนแล้ว พวกนั้นใส่ชุดสีดำมีอาวุธ แต่คุณเป็นแค่หัวหน้าแก๊งเด็กแบบบ้านๆน่ะ โทนี่ก็บอกว่าพรุ่งนี้เราจะไปส่งคุณ แต่ตอนนี้มีโชว์รออยู่นะ สองลุงหลานก็ได้เล่นโชว์ให้กับพวกเขาดู มันอารมณ์เหมือนกับหนังตะลุงบ้านเราเลยฮะ ฝั่งห้องแลบของกลุ่ม CRM บนโต๊ะทำงานของดร.เบลชัว มีรูปถ่ายพวกพ่อของโฮป ที่นี่มีการทดลองอะไรสักอย่าง ที่เอาคนมาเป็นหนูทดลอง คนที่ทนไม่ได้ก็กลายเป็นซอมบี้ไป มีรหัสที่เป็นตัว A เหมือนกับตอนที่มีคนมารับตัวริกไป ดร.เบลชัวก็รับโทรศัพท์จากพันโท บอกว่าถ้าพวกเขามาถึงจะได้รับการดูแลทันที จากการที่ฮักได้ขอแยกออกมาสำรวจพื้นที่ล่วงหน้า เธอได้พบกับฝูงซอมบี้ ซึ่งมีซอมบี้ตัวหนึ่งเป็นซอมบี้ทหารนาวิกโยธิน เธอได้ฆ่าซอมบี้ตัวนั้น แล้วนำเอารองเท้าและเข็มกลัดของนาวิกโยธินกลับมาด้วย เธอเจอเข้ากับฟิลิกที่กำลังขับรถบรรทุกผ่านมาพอดี ฟิลิกก็ทักทายว่าเป็นไงบ้างทรงผมใหม่ หล่อเท่ไหม ไอริสกับเพอร์ซี่ก็ดูเหมือนจะสนิทกันมากขึ้น ไซรัสเห็นแบบนั้นก็จ่อยเลยครับ ฮักเลยโยนรองเท้าที่เจอให้กับไซรัส และดูเหมือนไซรัสก็จะชอบมันด้วย ลุงโทนี่ก็สอนมายากลให้กับอาลตัน ฮักก็หยิบเอาน้ำทองทองมีฟองด้วยมาฝากฟิลิก ฟิลิกก็ถามว่าไปสำรวจมาเจออะไรบ้างนอกจากนาฬิกาเรือนนั้น ฮักก็บอกว่าถนนใหญ่ถูกปิดกั้นเอาไว้หมดเลย ควรห่างๆถนนใหญ่เอาไว้ก็ดี ฟิลิกเล่าว่าเราไปเจอพวกมิจฉาชีพรถบรรทุกมา แต่พวกเขาเป็นคนดีนะ เราจะได้ไปถึงนิวยอร์กเร็วขึ้น พวกเขาก็เอาแผนที่มากางไว้ครับ แล้วส่องไฟฉายกับแผ่นใสๆ ก็จะบอกได้ว่าที่ไหนมีปั๊มน้ำมันซ่อนอยู่ ซึ่งลุงโทนี่กับเพอร์ซี่เคยไปมาแล้ว มันไม่มีใครเฝ้าเลย มีแต่ฮอที่มาเติมน้ำมันแล้วก็ไป ไอริสก็นำแผนที่ที่เขาได้จากผู้พันมาส่องกับไฟด้วย มันทำให้เธอเจอสถานที่หนึ่งที่เป็นรูปเกลียว DNA และนั่นก็คือศูนย์วิจัยที่พ่อเขาทำงานอยู่แน่ๆ พวกเขาต่างดีใจกันมาก เพราะว่ารู้จุดหมายปลายทางแล้วว่าจะไปที่ไหน ตอนนี้พวกเด็กๆต่างพากันปาร์ตี้ ไอริสรู้สึกหนาว เพอร์ซี่ก็เอาใจครับ เอาถุงมือมาให้ และเล่นเกมพูดความจริง คำถามตกไปอยู่ที่โฮป เพอร์ซี่เลยถามว่าเรื่องเลวร้ายที่สุดที่เคยทำมาคืออะไร โฮปจึงอารมณ์บ่จอย ตอบไปว่าการที่มานั่งเล่นเกมโง่ๆนี้ แล้วเธอก็ขอตัวไปอยู่คนเดียว แอลตันก็ตามเธอไป เหมือนว่าหัวหยองจะเริ่มเมาแล้ว แอลตันเข้าไปกอดโฮป โฮปก็ไล่ให้กลับไปซะ ขออยู่ตัวคนเดียว เธอได้ขึ้นไปดาดฟ้า ระหว่างที่เด็กๆฉลองกัน ฮักขอตัวไปนั่งนึกถึงความหลังของเขา หลังจากที่ไปเจอซอมบี้ทหารมา คือฮักเคยเป็นทหารนาวิกโยธินมาก่อน เขาเคยปราบซอมบี้ แต่สุดท้ายเมื่อมีคำสั่งให้ฆ่าล้างทั้งคนทั้งซอมบี้ เธอก็ไม่อาจที่จะฆ่าคนบริสุทธิ์ได้ เธอจึงเลือกที่จะสังหารเพื่อนทหารจนหมด เมื่อโฮปขึ้นมาก็เจอกับฮักที่อยู่บนนั้นพอดี เธอก็ได้ระบายความรู้สึกของเธอพร้อมกับเล่าเรื่องที่เธอฆ่าแม่ของอาลตันให้ฮักฟัง ฮักก็ปลอบว่าไม่เป็นไร ตอนนั้นเธอยังเด็ก เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ให้มันแล้วกันไป เรายังต้องใช้ชีวิตต่อนะ พวกเขาเดินทางมาถึงจุดเติมน้ำมัน มีการแบ่งทีมเพื่อตามหาน้ำมัน ฟิลิกและโทนี่ได้เจอเข้ากับน้ำมัน โฮปไปกับฮัก จนไปเจอเข้ากับชายคนหนึ่งที่อยู่ในนั้น เขาถูกซอมบี้กัด และจับตัวโฮปเป็นตัวประกัน พร้อมกับเอาปืนจ่อไว้ ฮักได้หลอกล่อให้ชายคนนั้นปล่อยตัวโฮปไป เธอยังเด็กอยู่ เธอไม่รู้เรื่องหรอก มันมีวิธีรักษา ฉันสามารถช่วยนายได้นะ
Nope.
จนชายคนนั้นหลงเชื่อ จึงยอมปล่อยตัวโฮปมา เขาได้ฆ่าชายคนนั้น ตอนนี้ลุงโทนี่ได้เจอสมุดอะไรสักอย่าง ซึ่งเป็นของกลุ่มสามห่วง พวกเขาได้มาถึงที่พัก โทนี่ก็บอกกับทุกคนว่า ฉันกับเพอร์ซี่ตัดสินใจแล้ว พวกเราไม่ได้แค่ไปส่งพวกเธออย่างเดียว แต่จะไปกับพวกเธอต่อ ไปไหนไปกัน เพอร์ซี่จึงนัดไอริสว่าสักประมาณ1ชั่วโมง เจอกันที่รถบรรทุกนะ ไอริสก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า เพอร์ซี่บอกว่าเขาต้องการถุงมือคืน ไอริสก็บอกว่าทำไมไม่เอาตอนนี้ล่ะ อ่ะ ฉันจะเอาให้ เพอร์ซี่เลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่หนาว อีก1ชั่วโมงน่าจะหนาวนะ แหมเหลี่ยมจัดจริงๆคนนี้ ไซรัสได้แต่มอง โอ้ น่าสงสารนะครับ อาลตันได้แสดงมายากลที่เขาเรียนมาให้กับโฮปดูเขารู้สึกดีที่ได้เล่นให้โฮปดู
Nope.
เมื่อไอริสไปถึงรถบรรทุก ต้องเจอกับเรื่องแปลกใจ เซอร์ไพรส์ที่ไม่เคยมีใครทำให้ มีการจัดฟงจัดไฟ เหมือนตอนนี้เธอจะอินกับเพอร์ซี่ เธอหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านจนเผลอหลับไป และตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอเพอร์ซี่ ไอริสเลยเข้าไปตามหาเพอร์ซี่ที่ห้อง แต่เธอก็ต้องตกใจเมื่อภาพที่เธอเห็นเป็นศพของลุงโทนี่ สภาพหน้านี่คือแบบเละเหมือนโดนอะไรทุบมา ท่านผู้ชมลองคิดดูแบบ เละแบบน้ำแบบเข้าไปดูวิเธอจึงเรียกให้คนมาช่วย ใครก็ได้ช่วยทีโฮฟิลิก เธอเหลือบไปเห็นประแจของไซรัสที่วางไว้อยู่ใกล้ๆศพ ฟิลิกได้วิ่งเข้ามาก็ต้องตกใจเหมือนกัน เอาชิบหายแล้ว ฟิลิกเปิดไปที่ตู้เก็บของ และพวกเขาก็ได้เจอกับไซรัสที่นอนอยู่
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ติดตามตอนต่อไปในช่อง BOXG หากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก BOXG